พอครับวันวิสา
เสื้อสีเขียวเรืองแสงคือนางสาววันวิสานะครับ
วันวิสาพอ
ส่วนเสื้อสีแดงเลือดหมูคือสาวคำม่วนครับ
วันวิสาพอนะครับ ทั้งสองลำพร้อม
นะครับ ว่าเรือนี้ ขุดมาจากไหนนะครับ เรือสองลำขณะนี้ปล่อยออกมาแล้
ออกมาแล้วครับท่านผู้เกียรติครับรอบนี้ชิงอันดับที่แปด
ว
เจ็ดนะครับเจ็ดและก็แปดผู้ชนะจะได้อันดับที่แปดผู้แพ้ไอ้ผู้แพ้จะได้อันดับที่แปดผู้ชนะจะได้อันดับที่เจ็ดระหว่างล่องน้ำฝั่งประเทศไทยเบื้องซ้ายของท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับในนามของวันวิสาไวไวเหลือดีจากท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพบกับสาวคำม่วนดินแดงแห่งสปป.ลาวเมืองเซบังไฟแข็งคำม่วนเกตบอกว่าบอกว่าในเที่ยวนี้ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ยังไงยังไงก็ขอเอาเหรียญนี้ให้ได้เพื่อกำชัยว่าเพื่อกำชัยว่าเรือฝั่งสปป.ลาวจะได้ถ้วยรวมไปครองแต่ว่าสาวสวยวันวิสาไวๆบอกว่าไม่ยอมไม่ยอม
จะยอมหรือไม่ยอมไม่ว่ากันร่องน้ำหนึ่งพี่น้องจากสปป.ลาวพี่น้องจากคำม่วนร่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงร่องน้ำหนึ่งน้ำน้ำแดงวันวิสาจากท่าอุเทนจังหวัดนครพนมฝากความหวังเหลือเกินว่ารอบนี้จะตีไข่แตกหรือไม่ตีกระเชียงออกห่างแม่มองด้วยสายตาอีกหกร้อยเมตรหนีแล้วตีกระเชียงเข้าเกียร์ห้าเก้าเกียร์กรุกเกียร์เจ็ดหนีแล้ววันวิสาวันวิสาว่ายังไงวันวิสาแบบรอบนี้สบายสบายต้องตีไข่แตกให้ได้นางสาวคำม่วนบอกแม่จะยอมยังไงทีมงานเข้าสองลำแล้วรอบนี้ต้องเข้าที่สามอีกไม่ว่ากันแล้วครับระหว่างร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำสองระหว่างแดงกับน้ำเงินฝั่งกันโน้นบ้านพี่ฝั่งกันนี้ครับหัวเรือไม่เท่ากันแล้วครับมาด้วยสีหลากสีระหว่างสีเขียวอลามของ ThaiPBS เขาส่งสร้างสรรค์กับสีหลากเสื้อระหว่าง ThaiPBS สีคำนะครับรอบนี้วันวิสาหนีตีกันเชียงแล้วจ้า
เอาละผ่านมาครึ่งทางนางสาววันพี่สาวไหวไหวเริ่มตีตัวออกมาผายแรงแสงขึ้นมาได้เล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้สาวคำมวดบอกว่าไล่กอดคอไล่ตะคุบไล่เกียกตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายไล่ตะคุบอยู่แต่ว่าแต่ว่าโอ้โหเที่ยวนี้วันวิสาบอกว่าหมาดีเหลือเกินหมาดีเหลือเกินวันวิสาผายจ้วงยาวสาวลกหัวไปถ่ายเปิดถ่ายเชิดเอาละครับเริ่มสับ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 นับหนึ่งนับสองนับสามหายแรงแสงหนีแล้ว
เอาละรอบนี้ตีไข่แตกซะเหลือเกินแล้วก็มันวิสาดาวเรือดีเรือจากท่าอุเทนจังหวัดนครพนมมาแล้วพี่น้องรอบนี้เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูรู้จ่ามวยถูกคู่หมูถูกเขียงใครเป็นจ่าใครเป็นว่าเขากินหนึ่งเขากินสองกระดูกเกียร์สามเอาระหว่างวันวิสาสาวขมวนจะตามติดหรือไม่ติดระหว่างร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงวันวิสาเรือดีเรือจากพี่น้องประเทศไทยตามติดตามบทตะบี้พี่น้องจากสปป.ลาวฝั่งกระโดดฝั่งดอนประแดงร่องน้ำสีน้ำเงินระหว่างแดงกับน้ำเงินเอาละวันวิสาหนีตีกันเชียงก้อยห่างขยับเข้ามาขยับเข้ามาอีกร้อยเมตรสุดท้ายอีกร้อยเมตรสุดท้ายวันวิสาจะหนีหรือไม่หนีจะได้หรือไม่ได้ตามติดตะบนตะบี้ขยิงมาระหว่างเอากอดคอหอมแก้มจุ๊บจับจุ๊บจับพี่จ๋าพี่จ๋าจะรีบไปไหนวันวิสารอหน่อยรอหน่อยวันวิสาเอาละวะ
เอาละครับวันวิสาลอยหน้าลอยตาเริ่มสับเริ่มมองแล้วว่าอาการอาการบอกว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้ว่ายังไงว่ายังไงเสาคำม่วนจะหมดแรงจะหมดแรงหรือเปล่าว่าแล้วปล่อยเกียร์ทิ้งลงแม่น้ำโขงปล่อยให้ วันวิสาไวไว
แล้วก็เป็นเรือจากฝั่งไทยนะครับนางสาววันวิสาครับเรือจากนครพนมนะครับชนะไปครับเก็บคะแนนมาให้กับทีม
ไหล เข้า เส้นชั ย เอา ได้มาหนึ่งเหรียญทอง
เอาแล้วครับผลการตัดสินไม่ค้านสายตาพี่น้อง
ไทยตีตื้นขึ้นมาหนึ่งต่อสองครับ